เป็นวันอาทิตย์พี่น้องได้เวลาเกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวตรงนี้สิได้หลายเป็นได เป้าหมายสิได้จักอุ่มรถใหญ่พี่น้องรถใหญ่กำลังมา รถ อูอีหยัง เดี๋ยวสิมึงไกลๆสิเกี่ยวดีบ่ดีก็จังไว้ถ้ามึงพิจารณาเด้อพี่น้อง ลังคันเกี่ยวไว้ก็ เสี่ยงสนเด้ เอาเฟี้ยงกบเข้าไว้ก็มี แต่ว่าเปิดออกมีแต่เขาอ้อยต้อยแต่ว่ามึงขั้นนี้พี่น้องเขาล่ม เขานอนหลาดผาดอยู่เป็นไดเดี๋ยวผมก็สิไปเกี่ยว ข้องมาแล้ว สิทธิ์เจริญการช่างบริการสิทธิ์เจริญการช่างพี่น้องเป็นกำลังมา เป็นกำลังมา อันแต่ก็คือสิขึ้นได้ดอกติอ่า สิทธิ์เจริญการช่างรถใหญ่พี่น้องรถใหญ่ ติดตามติดชมเพิ่นไป เที่ยวดีว่าดีก็มึงไปพี่น้องสิทธิ์เจริญการช่าง รถมาทางไทยเด้อพี่น้อง รถมาทางไทยขึ้นได้บ่ โอ้ขึ้นได้พอดี พอดีเลยอ่าโอ้ ได้ปะ ได้ไหม อ๋อ
แปลงเดียวเลยใช่ไหมครับ
อ่าแปลงเดียว เบอร์โทรแล้วก็มีพี่น้อง อุ้มนี้ใส่ได้กี่ กี่ตันเนี่ย
สองตันประมาณสองตันสามครับ
สองตันสามอ๋อสองตันสาม
สองตันสามสองตันสี่
สองตันสามสองตันสี่ถ้าเหยียบดีๆก็สองตันสี่เนาะ
ครับ
เอาเอาเอานี่รถ เดินการช่าง เฮ้ย เขาล่ม ต้องมึงใต้ท้องเพียงเพียงสิปกไว้ ทางขั้นเกี่ยวดีบ่ดี เขาล่มเยอะพี่น้อง เกี่ยวดีบ่ นี่ก็ ว่าปันใดพี่น้อง ว่าปันใด จุดเจริญการช่างจะได้เจ้ากลุ่มพี่น้องหน้าสิบกว่าไร เอาผมจะเกี่ยวเข่าขางกันแท้เนาะพี่น้อง จะเกี่ยวเข่าขางกันแท้ก่อนกับว่าหลายดอกแต่มีนิดหน่อย เกี่ยวขางกันแท้เอาจังเมืองอีกเนาะพี่น้องเนาะก็เมืองการเกี่ยว เขาก็บ่ออกปานใดเด้อพี่น้องบ่ออก ออกกันแต่เขารีบ มึงเขาลมเกี่ยวได้บ่ เกี่ยวมันเกี่ยวเขาลมได้บ่ ปกตินี่เขาเจ้าที่ผู้ลังคันนี่เปิดอย่างนี้พอเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ทันพอ ต้องไปหาหม่องมันลม นี่ นี่ก็บ่มี เขาลมนี่ก็เกี่ยวยากเด้อพี่น้อง มันมีน้ำบางอย่างมีน้ำ ที่ได้เราอุ้มหนึ่ง ใส่ก็คือสิแม่นใส่คันนี้ล่ะพี่น้องสิได้หลายปานใดบ่ ห้าสิบกว่าไร่ เขาก็นอน จะไปเปิดมึง มองที่เกี่ยวให้หล่มเบิดเลยเขา เกี่ยวแบบกลับไปกลับมา ได้เขาคืออยู่นี่พี่น้อง อันนี้ก็มีแน่นี่ นี่มีเขาอยู่ปะเนี่ยมีเขาอยู่แต่ว่ากับว่าปานไหนเป็นเขาดี เกี่ยวตัดใส่ได้อยู่พี่น้องตัดตัดเลิกดีอยู่ พี่น้องมือเอา รถเกี่ยว ถือว่าตัดจำตัดตัดได้ต่ำจำอยู่พี่น้องตัดได้ดีอยู่ เฟี้ยงก็หลายแต่ว่ามีน้ำอยู่น้อยหนึ่งอยู่ น้ำมีอยู่น้อยหนึ่งอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาก็สิได้อุ้มนึงแล้วโอ้ยเขาคือสิบ่ปาน ถือว่าเกี่ยวเขาลมได้ดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็มีนิดหน่อย มีนิดหน่อยนี่นี่พี่น้อง อันนี้เอาบ่ได้ คือสิเอาบ่ได้ เอาบ่ได้เอาบ่ได้ แล้วมาแล้ว มันเกี่ยวพี่น้องมันเกี่ยวได้ดีบ่ นี่นะ โอ้เต็มเต็มแล้ว เต็มเต็มแล้ว โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกล้อง สิบกล้องได้อุ้มหนึ่งเลยพี่น้อง โอเคแล้ว เป็น งัดละเอียดเลย มีคนไปเกี่ยอีกต่างหาก บ่ไหวแล้ว เทเข้าแล้ว อุ้มหนึ่ง อันว่าสองตันสามสองตันสี่พะนะ เขาอุ้มนี่วะนะ ถือว่าอุ้มปานกลาง เป็นอุ้มใหญ่นี่ประมาณสองตันเจ็ด สามตัน อุ้มน้อยประมาณสองตัน สองตันกว่าอันนี้อุ้มกลางๆ สองตันสี่สองตันสาม รถคันนี้จะใช้ได้จักอุ้ม เขารู้สึกจะแข็งดีอยู่พี่น้องจะแข็งดีอยู่ หรือว่าใช้ได้ อ๋อ อุ้มแรกพี่น้องอุ้มแรก สิทธิ์เจริญการช่าง รถ รถมาตรทางไทย เกี่ยวก็ได้ ได้หลายโอ้อุ้มนี่หลายอยู่เด้พี่น้อง เอาไปได้ก็ได้หลายอยู่ ถือว่าอุ้มได้ได้อยู่ สองตันสองตันสามสองตันสี่อันเหยียบมันสิได้อยู่ดอกสองตันสี่ขันคนขึ้นยำน้ำ สองตันสี่ได้แท้ เบิดแล้วเบิดแล้ว รถคันนี้ใส่ได้จักอุ้มบ่พี่น้อง เดี๋ยวมัน อุ้มแรกไปแล้ว รถก็เกี่ยวใส่ได้อยู่เกี่ยวต่ำดีอยู่เนาะเกี่ยวต่ำดีอยู่ เกี่ยวต่ำจนเห็นต่อเฟี้ยง หน้าเขาล่มนี่เขาอยู่นี่ท่วมหัวเด้อพี่น้องตอนบ้านปุ๋ย ท่วมหัวนี่ จนล่มล่มหมดเลยไป แต่วันนี้เกี่ยวได้ประมาณหนึ่งสอง เก้าข้องเก้าข้องสิบข้องเข้าไป กับฟังนั่นข้องหนึ่ง สิบข้อง ได้เขาอุ้มหนึ่ง นี่ไปสิบข้อง เกี่ยวมาแล้ว รถเกี่ยวพี่น้องมึงรถเกี่ยวน้ำกัน บ้างรถเกี่ยว เขาช่วงนี้มันหมากว่าปันไหนพี่น้องหมากว่าปันไหนก่อน ก็เลยเขารีบหลายเขาเป็นโล นี่ เปิดมาสิ นี่ถือว่าใส่ได้พี่น้องนี่ เขาล่มแบบนี้ เขาล่มแบบนั้นเปิดนี่สิว่าพอแสดงว่าใส่ได้ ลังคันนี่โอ้ยเกี่ยวนี่พี่น้องหลาย เขาล่มนี่สิว่าได้กับเขาดอกลังคันเด่น นี่ถือว่าถือว่าใส่ได้อยู่ ตัดตัดกันเลยตัดจนต่อเพียงมันจะกู้เพียงกับไงครับกู้ กู้เพียงบอกไงเลย นกกะลายพี่น้อง เขาก็สิไหลดีอยู่ น้ำแช่แต่ว่าได้สองอุ่มแล้ว เขาอยู่นี่นาที่ได้ สองอุ่มกว่า ได้บ่หลาย ที่ได้เปลี่ยนกันแล้ว อุ่มที่สองพี่น้องอุ่มที่สอง มาจากบางไทรหมู่เจ็ด บ้านที่เจ็ดสิบเจ็ดหมู่เจ็ดตำบลบางไทรใหญ่ อำเภอบางไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ผู้สิทธิ์เจริญการเทางพี่น้อง คือแม่นี่ เกี่ยว ไปไปที่ทางเขาบอกบ่ได้เสียงจักหน่อย นั่นประมาณสามตัน ประมาณ สองตันก็ แต่เขาก็บ่หลายดอก เนี่ยเขาน้ำบาดาลพี่น้อง เขาน้ำบาดาล เสียเลยนี่ เสีย สูบต่อไปว่าได้พี่น้องต้องเศร้าสูบแล้วน้ำก็แซ่บอยู่เด้น้ำกินได้ สิได้พออุ่มบ่อยู่นี่ ที่เหลือนี่สิได้พออุ่มบ่ เหลือตาซ้ำนี่แหละพี่น้อง อ่ะ ติดตามติดชมเพิ่นไป เขาเป็นโลกแล้วพี่น้องเหลืออีกสองข้องก็คือจบเกม อุ่มที่สาม ได้เขาว่าพ่อ สามอุ่มดีไปไหนพี่น้องสามอุ่มสองอุ่มกลัว เกี่ยวกำลังแล้วแล้ว นี่สองข้อง สองข้องสามข้องเขาว่าท่านเห็นโพอยู่พี่น้อง แสดงบ่ว่าปันใดปีนี้ เขาปีนี้ว่าปันใดพี่น้องหรือว่า ได้ตามนี้แหละได้นิดหน่อย เป็นไงเนาะปีหน้าแก้ไหมพี่น้องปีหน้าแก้มือไหม การเกี่ยวเขาก็ถือว่า ใส่ได้ของเจ้าอยู่พี่น้องเขาก็บ่ปานใด แต่ว่าเขาผมเฮ็ดบ่งามเองแต่ว่างามอยู่ มันน้ำพี่น้องผมใส่น้ำบาดาล แสดงว่าน้ำบาดาลบ่ผ่าน น้ำก็กินได้อยู่เด้อพี่น้อง ผมติดแผงโซลาร์เซลล์อยู่หันสามแผง อยู่นี่อีก สามแผง บ่ได้ผล สูบน้ำใส่เขาเน่า เขาเป็นโรคพร้อม บ่ผ่าน แสดงว่าเพิ่นไล่หนูวะน่ะ กินไล่หนูที่ไหน รถจอด โอ้แม่น มันขึ้น สิแล้วแล้ว เกี่ยวอีกสองรอบก็คือสิแล้ว เกี่ยวกลับมา รอบหนึ่งสองรอบกลับมาแล้ว ก็บ่หลายน้ำก็แห้ง แต่ต่อไปนี้ก็สิเป็นการอัดเฟียงแล้วพี่น้องอัดฟาง หม่องเก็บเฟียงก็เฮ็ดเวียเรียบร้อยแล้ว เอาตัวนี้เรียบร้อย แล้วก็คืออัดฟาง อัดเฟียงเก็บเฟียงก็คือจบ เฮ็ดนาปีนี้ปีหน้าว่าไหม ปีหน้าว่ากันไหมพี่น้องปีหน้าว่ากันไหม คือสิได้อีกข้องหนึ่งอยู่ คือได้อีกรอบหนึ่งอยู่ เขาบ่ทันขึ้นกลุ่มปานใด เขาก็สิได้บ่พอดำนะพี่น้องขายก็สิได้ บ่เท่าใดเนาะ อ่ะเน้นได้เขาเฮาได้เท่าใดก็เอา มันได้จังได ปีนี้ เฮ็ดสูตรนี้บ่ผ่านก็สูตรใหม่เด้อพี่น้องใส่สูตรใหม่บาด สูตรว่างั้นผมว่าบ่อยากให้ น้ำมันขาดน้ำมันก็บ่ขาดอีหลีแต่ว่าเขาเป็นโรคบาด มันสิเป็นเพราะน้ำบาดาลหรือเป็นหยังก็บ่ทันรู้เนาะพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดก็มีข้อดีๆก็คอมเมนต์มาเด้อแต่ผมมึงเดามันน่าจะเกี่ยวกับน้ำผมก็สูบเบิดปีบ่ซ่าล่ะแผงโซลาร์เซลล์ตั้งหกแผงเนาะ สูบมันบ่อพุ่นบ่อหนึ่ง บ่ออยู่เถียงนั่นก็บ่อหนึ่งเถียงนี่ก็บ่อหนึ่งสูบรัดกัน แม่นพักน้ำก็เป็นคือเป็นคือเก่าพี่น้องมันเกี่ยวกับหน้าบ่ เขาเจ้าสิกลับไปเอาหันแล้วไปเอาอีกไปเอาสุดท้ายแล้วก็ตีมาเอาข้องนี่ก็คือสุดจบเกม โอ้มันก็เห็นเขาอยู่ อุ้มสามกับพร้อมงามนี่พี่น้องอุ้มสามกับพร้อมงาม อุ้มสามกับพร้อมงาม อุ้มสามก็กำลังขึ้นนี่ไปเอาอีกมันเจ็บ คือว่าหน้ามันบ่เสมอกันเนาะเนาะเขาเกี่ยวมันก็บ่เต็มมันก็บ่ได้เสมอกันก็ได้วนมา นี่วนมาอีก เพิ่นก็ต้องไปเก็บตัวพุ่นก่อนพี่น้อง เก็บตัวพุ่นแล้วก็มาเก็บ นี่ก็คือจบ ก็เดี๋ยวไปเท ใครอยู่รถเพิ่นบ่ได้อุ้มไกลพี่น้องเพิ่นก็เทอยู่นี่เลย สุเทียเขาเจ้าตั้งหน้าพังนี่เพิ่นก็ไปอุ้มไปว่าไกลนึง แต่นี่บ่ได้อุ้มไกล คือเอาเลย รถเพิ่นก็เตรียมจะใช้แล้ว แต่ว่าขายได้เท่าใดก็ จังมึงเป็นโอ้บ่เบิดอีกอะพี่น้องขากลับมาคือสิเบิดอยู่ อันนี้ก็บ่เบิดอีก อืมบ่เบิดอีก สรุปได้แล้วได้สามอุ้ม สามอุ้มมาพอดีให้วางสิเพราะอุ้มแรกเขาเจ้าเหยียบเขาเจ้ายำน้ำ อืมอุ้มที่สามเต็มอยู่ อุ้มที่สาม นี่กลับมาแล้วนกก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้งัวก็มองนี่ก็สิเป็นหมองเลี้ยงงัวแล้วพี่น้องอ่างัวก็เริ่มปล่อยแล้ว อ่ะสุดท้ายแล้ว นี่มาแล้ว มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วรถเกี่ยว ก็ได้ตามนี้แล้วพี่น้องถึงนาเกี่ยวเขามันก็ เห็นได้ดอกพี่น้องมันได้ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่แล้วมันเฮ็ดจังได นี่ก็เป็นมือวันที่สิบเจ็ด เกี่ยวเขานั่น จบแล้วอันนี้ก็สิมาเอาตัวนี้ที่เหลือนี่ก็คือจบ นี่รถเขามาเกี่ยว เฮาก็เกี่ยวเองบ่ได้เนาะพี่น้องมันก็ต้องจ้างเพิ่นมันก็เหียก็ธรรมดาล่ะไป มันก็ต้องมีแน่ล่ะไป การเกี่ยวเขาเนี่ยมันได้ดีเบิดสุเม็ดเป็นไปบ่ได้ แต่เขาก็เกี่ยวได้ดีเด้อพี่น้อง ต่อเพียงนี่ก็สูงอยู่ตอนนั้นก็งามดีอยู่เขา นี่สุดท้ายแล้ว เขาเจ้าก็เกี่ยวดีอยู่แต่ว่ามันนั่น เขาโตเป็นโรคพี่น้องมันอยากเขารีบหลายอันนี้มันสิได้น้ำหนักหลายไปไหนบ่ พูดล่ะไงทวนๆเลยพี่น้องซ้ำมันกับเกี่ยวเขาอัน แนวเขาบ่มีน้ำเนาะ น้ำผมสูบออกให้วางอยู่ซะ สูบน้ำออกให้นี่ขาดนี่ขาดสุดท้ายแล้ว ได้พร้อมงามสามอุ้มงามๆ หนูก็จะว่ามีพี่น้องหนู บ่มีหนูเลย บ่มีหนู รถเดิน อุ้มที่สาม อุ้มที่สาม โอ้ อุ้มที่สามโอ้โหได้เยอะพี่น้องดำหนึ่ง ดำหนึ่ง อ่ะได้ได้ได้สนามนั่นนะพี่น้องได้
เอาไปแล้ว
ไปแล้วนะ
เจ้าหาคนมาโจมเต้นแล้วเจ้ากับฟังรักไอ้ไปเกียร์ จ้าเลยจ้าเดี๋ยวเขาจะมา
อืม โอเค
ขายเขา
นี่แหละ อ่ะสรุปแล้วก็จบเกมพี่น้องอ่ะสวัสดีครับ นี่ลงเพิ่นลงแปลงไหม